เจ้าคิดเจ้าแคส รายการที่จะมาสำรวจความคิดวันละนิดให้คุณฟัง ต่อกันตอนที่สองค่ะ อี พี เก้า นะคะ Howto เปลี่ยนนักเรียนเป็นนักเลินค่ะ มีอันนึงที่คือพี่บอบอกว่าชีวิตมันต้องมีปัญหาใช่ไหมพิมกำลังมองอีกมุมนึงว่าเราอ่ะอาจจะ play safe เลยนะ ใช้ชีวิตเหมือนเดิมตลอดเวลาอ่ะเหมือนเหมือนอย่างเงี้ยเราเรียนแบบเนี้ยเราเรียนได้ดีตอนมปลาย
อืม อือหือ
พอกระโดดขึ้นมหาลัยปรากฏว่าไอ้ท่าเดิมอะที่เราเคยทำได้ดีอะ
มันไม่ work
ปรากฏว่าเขาไม่เขาไม่ให้คะแนนกับสิ่งนั้นนะมันมันเหมือนเมื่อก่อนเอาเอาง่ายๆก็คืออย่างเมื่อก่อนเนี้ยเราทำถูกเขาให้คะแนนแต่พอเราเข้ามาเรียนในระบบมหาวิทยาลัยเงี้ยมันมันไม่ใช่แค่นั้นแล้วอย่างเงี้ย
เข้าใจ เราจะบอกว่ามันต้องมองหลายมุมไง
อือหือ
อืมบางทีสิ่งที่น้องมองมาตลอดเดียวน้องอาจจะมองมุมเดียวก็ได้อ่ะ
อืม
อืมมันอาจจะไม่ได้มีแค่ด้านหน้าด้านหลังเออมันมีด้านข้างด้านบนด้านล่างอย่างเงี้ยมุมทะแยง
อืม อืมด้าน มีด้านในด้วย
เออมีด้านในอะไรอย่างเงี้ยถูกปะ
มุมจากด้านในที่เอามา
พอเราแบบว่าเห็นแต่มุมเดิมๆอ่ะแล้วมันไม่ดีหรอที่มีคนมาบอกเราเฮ้ยมันมีมุมนี้ด้วยนะ
อือหือ อือหือ อือหือ
อย่างเงี้ย
ก็คือเรียนรู้ในมุมใหม่ๆด้วย
อืม
ค่ะ
คัดก่อน
<laughs>
โอ้โห
พี่โบคะสมองต้องเหลาค่ะ
อือหือ
ความเป็นนักเรียน
ใช่ เมื่อกี้นี้พูดถึงว่า
สมองมันต้องเหลาถ้าเกิดว่าน้องไม่กล้าทำอะไรเลยก็แห้งไปเลยค่ะไปเป็นใบกะเพรา
อืม <laughs> ก็ไม่ได้แบบว่าว่าหรือดูน้องๆนะคะลืมตัวอีกละคือเจตนาเนี่ยต้องการจะบอกว่าอย่างที่บอกถ้าเราไม่ได้ก้าวออกไปใช่ไหม
ค่ะ
เราก็จะยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
อือหือ
ยืนอยู่ตรงนั้นไปจนเราแห้งเลยนะเออเพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยว่าชีวิตทุกคนไม่เหมือนกัน
อืมอืมอืม
อืมแล้วแต่เราจะเลือกเออถ้าเรายินยอมเราโอเคเออฉันก็ยิน
อืม อืม
<laughs> ฉันอยากยืนแห้งก็ยืนแห้งอืมฉันอยากจะนอนแห้งก็นอนแห้งนึกออกปะฉันอยากจะก้าวไปแค่ก้าวเดียวก็ได้
อืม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 
อะไรอย่างเงี้ยเออจะก้าวเป็นช้าๆก็ได้แบบก้าวสามถอยสองอะไรอย่างเงี้ยก้าวสามถอยสี่มันแล้วแต่เราไง
อืม เก้าเก้าหนึ่งถอยไปห้าเก้ามาอีกหนึ่งถอยไปอีก้สิบ
ก็ได เออขึ้นอยู่กับว่าจุดเป้าหมายจุดประสงค์อะเป้าหมายในชีวิตของเราอะเราเรากำลังจะทำอะไรเราจะทำเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้เรียนรู้อะไร
อืม อืม อืม
อืมนึกออกมา
ไอ้ปัญหาเนี้ยแหละพี่โบว่าไอ้เรากำลังจะเรียนรู้อะไรอะคือถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเรากำลังจะเรียนรู้อะไรมันไม่ได้ยากเลยที่เราจะเป็นนักเรียนถูกว่า
อืม
แต่แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า เขาเรียกว่าไงดีอะเราจะ recheck ตัวเองได้ยังไงว่าฉัน ฉันยังมีความสามารถในการเป็นนักเรียนอยู่แล้วฉันจะเรียนรู้อะไรขึ้นฉันจะยังไงดีฉันงงไปหมดเลยฉันเยอะไปหมดเลยชีวิตการเปลี่ยนจากนักเรียนมาเป็นนักเรียนเนี่ยมันดูเยอะไปหมดเลยมิติแก้วน้ำแปดแก้วที่ต้อง balance อีกของพี่โบแล้วก็ยังต้องก้าวกระโดดออกไปข้างนอกในสิ่งที่มันไม่ปลอดภัยอีกมัน มันเสี่ยงไปหมดเลยอะพี่โบแล้วเราจะเช็คได้ยังไงว่าความสามารถในการ ในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆของเรามัน เรายังมีอยู่อะคือพิมไม่เชื่อว่ามันหายเออพิมไม่เชื่อว่าเราไม่มีนะพิมเชื่อว่ามันมีมาตั้งแต่เกิด เราแอบแหย่ใบพัดลมตลอดอะทั้งๆที่รู้ว่ามันเสี่ยงอะแต่เราก็อยากลองถูกป่ะคือพิมมาคิดว่าอันนั้นอะ มันมีมันมีการ learning ตั้งแต่เด็กอะแต่ทำไมมันมันหายไปตอนไหน
เราว่าต้องดูว่าอย่างที่บอกว่าเรากำลังจะเดินไปไหน
อืม
อืม ส่วนตัวนะ จะบอกว่าการเรียนรู้อ่ะมันหายไปมันก็ไม่เชิงหรอก
อืม
เราเรียนรู้ทุกวันอยู่แล้วล่ะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบเล็กๆอ่ะนึกออกมะ
อืม อืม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 
เออเราเรียนรู้ว่าเออ เราขับรถมาทางนี้เราพลาดอีกแล้ว <laughs> เลย
<laughs> เหมือน เหมือนวันนี้ที่มา
เลยอีกแล้ว อ่ะเลย
อืม
ครั้งแรกก็คือ อ่ะ เลี้ยวผิด
เออ
เออ ครั้งที่สองไม่พลาด เลย
เลย
อ่ะ เรียนรู้แล้ว ถูกป่ะเออ
อืมอืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆเข้ามาเรียนรู้ใหม่
อืมอืม
แต่ว่าเป้าหมายของเราอ่ะ เรากำลังจะเดินไปไหน ถ้าเรารู้ว่าเรากำลังจะเดินไปไหน
อืม อืม
ถูกไหม เราก็จะรู้แล้วว่า
อืม
อ่ะ ไอ้ที่เราออกนอกข้างทางอ่ะ เราไปไกลแล้ว เราต้องเดินกลับมาแล้ว แล้วเราก็เดินต่อในเป้าหมายของเรา
อืม อืม
นั่นอาจจะเป็นเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราจะ จะทำอะไรอ่ะ
ทำไปเพื่ออะไร
เออ ทำเพื่ออะไร อะไรอย่างเงี้ย ยกอืม
productive ไปทำไม
เออ productive ไปทำไม จะอ่านหนังสือไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ จะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปอีกทำไมตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วนี่
เออจะทำเพื่ออะไรเออ ก็โอเคนี่ ชีวิตก็ดี
ไม่มีอะไร
อะไรอย่างเงี้ย แบบ เออ ก็มีบ้านนี่ ก็นอนอุ่นดี
อืม
ข้าวก็มี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออก็ดี
อืม ปลอดภัยไปซะทุกอย่าง
ปลอดภัยดี อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
แต่ว่า ถ้าเราลองตั้งเป้าหมายดูไหม เออ ว่า
อืม
เออ อีกหนึ่งปีข้างหน้า เราอยากทำอะไร เราอยากเป็นอะไร
อืมอืม
เออ เราอยากทำเพื่อใคร ทำเพื่อตัวเอง
อืม
เพื่อพ่อแม่ อะไรอย่างเงี้ย ลองตั้งเป้าหมายดู
อืม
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 เอาไม่ต้อง ไม่ต้องไกลมาก ไม่ต้องแบบว่า เออ ฉันจะอ่านหนังสือเดือนละครั้ง
อ่า
สุดท้ายก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า
เออแต่ว่าเราตั้งเป้าหมายใหญ่ๆอะ ว่าโอเคเดี๋ยวปีหน้านะ
อืม
เราจะไปเรียนต่อต่างประเทศ อ่ะ สำหรับน้องๆปีสี่เนาะ
อุ้ย
อ่า
ชัดเจนเรื่องความขนขวายนะ
ใช่ อ่ะ ก็จะมี อ่ะ มี มีนักศึกษาปีสี่ก็จบแล้วเนาะ
อืม
ก็เออ
อืม
เดี๋ยวปีหน้าเนี่ย เขาจะ เอ่อ ไปเรียนต่อต่างประเทศ อืมทีนี้เขาจะรู้แล้ว
อืม
เก็บเงิน อ่ะ
เก็บภาษา
เก็บเงิน เก็บภาษาเรียนหนังสือเพิ่ม
เก็บพอร์ต
เออเก็บ portfolio เพิ่มอย่างเงี้ยมาแล้วก็รู้แล้วว่าอ๋อแล้วจะทำยังไงอ่ะเก็บพอร์ตอ่ะ
อืม อืม
ทำยังไงหรอที่จะทำให้พอร์ตมันดีที่จะทำให้มหาวิทยาลัยเขารับเราได้เออเรียนภาษาแล้วเราต้องเรียนที่ไหนดีอ่ะ
อืมอืมอืม อืม อืม
อ่ะเราก็ไปหาสิอ่ะเกิดการเรียนรู้ไหมก็เกิดนะเออเล็กๆน้อยๆเกิดหมดอืมแม้กระทั่งการเดินทางจะไปโรงเรียนสอนภาษาไปทางไหนไงไม่ให้หลงเหมือนเราเนาะเออมันก็เกิดการเรียนรู้ตลอดแต่ถ้าเกิดว่าเออปีหน้าเราก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
อืม เกิด อืม อ่ะเออเออเออใช่ใช่ เออ
อย่างเงี้ย
พิมพ์กำลังคิดเผื่อเผื่อน้องๆที่ ก็ยังไม่มีเป้าหมายอะค่ะพี่โบทำยังไงคือพิมมีวิธี recheck นะคืออาจจะไม่ได้อาจจะไม่แน่ใจว่าเราจะลูกผีหรือลูกคนปีหน้าอยากอยู่ไหนหรือไม่อยากอยู่ไหนชีวิตไร้เป้าหมายอะจะแย่มากเลยชีวิตไร้เป้าหมาย พิมพ์ลอง recheck ตัวเองโดยการที่ ลองไปทำอะไรใหม่ๆเลยนะพี่โบเช่นเช่นเช่นอย่างเช่นทำขนมอย่างเงี้ย เลือกไม่ลงไม่เลือกที่จะไม่ลงไปเรียนคอร์สแต่เลือกที่ทำด้วยตัวเอง
ทำเอง
ปรากฏว่าทำด้วยตัวเองสิบ draft อะกว่ามันจะฟูอะ
อืม อืม
แต่ไอ้ขั้นตอนสิบ draft นั้นน่ะสิ่งที่พิมพ์ได้อะคือพิมพ์ภูมิใจมากเลยนะพิมพ์คิดว่าเฮ้ยเอาเว้ยความเป็น
ค่ะ
learner เราไม่ได้ลดลงเลยเพราะว่า มันมันได้ test and run นะทำแล้วเช็คพลาดพลาดเสร็จพลาดตรงไหนจดเอาไว้ทดลองใหม่แล้วทำอย่างนั้นน่ะ loop ไปเรื่อยๆแล้วเราค้นพบว่า loop นั้นที่มันเกิดขึ้นมันมันเกิด loop ของการเรียนรู้ตัวเองแฮะมันมันไม่ใช่แค่ว่ารู้ว่าสิ่งนั้นทำยังไงให้มันขึ้นนะแต่มันเห็นกระบวนการวิเคราะห์ของตัวเองอะว่าอ๋อเรา เก็บจุดนั้นมาแก้แค่จุดนี้แล้วลองเช็คดูอย่างเงี้ยเออแล้วลองอย่างเงี้ย
อือฮึ ทดลองไปเรื่อยๆเหมือนนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
ทดลองเรื่อยๆ ใช่พิมพ์ยังคิดอยู่เลยว่าอย่างโอลิฟเองของพี่โบที่ทำอย่างเงี้ยมันเป็นพื้นที่ที่ดีมากเลยนะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
สำหรับให้คนได้มาลองทำอะไรใหม่ๆ
อ่าใช่
คือเขาอาจจะไม่ได้มีเป้าหมายก็ได้แต่เขาเฮ้ยสนใจอ่ะไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหมเฮ้ยลองมีคนพาทำมันจะเห็นมุมมองใหม่ๆกับงานใหม่ๆได้มากแล้วมันน่าจะกลับมา recheck ตัวเองได้เยอะเหมือนกันนะว่าความสามารถในการเรียนรู้ของเราอะ ยังมีและยังดีอยู่ไหม
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าการไม่มีเป้าหมายมันก็ไม่ได้ผิดกับชีวิตขนาดนั้นนะไม่ได้บอกโอ้ยฉันรู้สึกผิดจังเลยที่ฉันไม่มีเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่โบก็เคยเป็นเคยมีเพื่อนถามเหมือนกัน
อืม อืม อืม
ว่าเออเธอมีเป้าหมายอะไรในชีวิตเหรอ แล้วก็แบบเงียบ
อืม
ก็ไม่มีเหมือนกันอ่ะก็ไม่รู้ดิ
อืม อืม
เป็นนะไม่ใช่ไม่เป็นนะเจอคำถามนี้ก็แบบเออไม่เคยตั้งคำถามนี้กับชีวิตไปเลยชีวิตเลยคืออาจจะตอบแค่อาจจะตอบว่าเหมือนกันว่า
อืม อืม
ทุกวันนี้ก็ทำตัวเองให้มันมีความสุข โอเคแล้ว
อืม อืม
เราว่าอันนี้ก็เป็นเป้าหมายนะ
อืม
อ่ะเป้าหมายในแต่ละวันน่ะนึกออกไหม
อยากเป็นใครและอยากเป็นอย่างไร
เออวันนี้ฉันแบบเออวันนี้ฉันจะมีความสุขฉันจะฉันจะทำให้ตัวฉันเองมีความสุข
อือหือ
How ล่ะอย่างไรเอาไปกินไอติมที่ฉันชอบนะไปดูมันแบบไปดูหนังเล่นกับเล่นเกมไปหาเพื่อนหรืออะไรเงี้ยโอเค
อืม อือหือ
success ละหนึ่งวัน
อือหือ
จบอะไรเงี้ยคือเป้าหมายแค่นี้ก็ได้
เจ้าคิดเจ้าแคท ไอ้กระบวนการเรียนรู้ใหม่หรือว่า learning ที่มันเกิดขึ้นนะพิมคิดว่ามันทำให้เราสามารถหาเป้าหมายได้แล้วมันอาจจะทำให้เป้าหมายที่เรามีอยู่แล้วแม่นยำมากขึ้นหรือแม้กระทั่งเป้าหมายนั้นอาจจะพัฒนา
อืม
ได้มากขึ้นด้วยนะพี่โบ
ด้วย
อืม
มีจริงๆก็ไม่อยากจะแบบว่าฟันธงขนาดนั้นนะ
อืม
ว่าโหถ้าเราตั้งเป้าใช่ป่ะปักธงไปแล้วแล้วแบบฉันจะต้องไปให้ถึง
อืม อืม อืมอืม
อย่างเงี้ยมันก็กดดันตัวเองเครียดอีก
อ่ะเครียด
เออแล้วก็อาจจะแบบคือ มันเห็นเป้านะ แล้วแต่ว่าแรงมุ่งมั่นเราอะเยอะมากน้อยแค่ไหนมันเป็นไปได้ไหมไอ้เป้านั้นอะ
อืม อือหือ
เออแต่ถ้าวงเล็บแต่ถ้ามันจะเปลี่ยนอะมันก็ไม่ตายนึกออกไหม
อืม เป้าหมายใช่ไหม
เออถ้ามันจะเปลี่ยนเบี้ยวไปอีกหน่อยนึง
เออ
ก็ได้นี่
พิมพ์มาเชื่อเรื่องเรื่องนี้นะไอ้คำว่าแรงมุ่งมั่นของพี่โบอะ
อืม
คือถ้าไม่ว่าเราจะตั้งเป้าหมายสั้นไกลยากแค้นขนาดไหนอะแต่ถ้าเกิดความมุ่งมั่นที่จะไปความมุ่งมั่นนั้นนะไอ้แรงนั้นน่ะมันก็เกิดมาจากการเป็นนักเรียนนั่นแหละ
อืมใช่
เออคือการกระโจนเข้าไปในสิ่งที่เราคิดว่าเราอาจจะทำได้หรือทำไม่ได้หรืออาจจะทำได้ในอนาคตไอ้การ learning ตัวนั้นน่ะมันจะเป็นแรงสำคัญที่ทำให้เขาว่าตีเป้า แตกหรือเปล่าเผลอๆตีเป้านี้แตกเขาอาจจะมีเป้าหมายใหม่ก็ได้ที่ต่อยอดจากวันนี้อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ใช่ ทุกเป้าก็ใช้เวลาที่มันไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะนะ
อือหือ
อืมแล้วแต่ว่าเอ่อองค์ประกอบเราจะเอื้ออำนวยให้เราถึงเป้านั้นเร็วไหมแต่ว่า แต่ว่าก็ คือยังไงก็ยังแนะนำว่าเออเรามี มีจุดหมายอะ
อืม
ที่เราจะไปหน่อยก็ดี
อือหือแต่คำตอบของพี่โบคือเรื่องเป้าหมายมันมาตอบคำถามที่ที่พิมพ์ตอบนะว่าถ้าเราจะค้นหา
อืม อือหือ
การเป็น การเป็นนักเรียนรู้อะหรือเป็น learner ของเราอะเราจะค้นหามันจากไหนอาจจะไปค้นหาจากเป้าหมายก็ได้
พอเรามีเป้าหมายใช่ไหม
อืม
มันจะ recheck เอง
โดยอัตโนมัติ
อัตโนมัติ อืมอย่างเช่นสมมุติถ้านักศึกษาบอกว่ามันมีหลายคนเหมือนกัน
อืม
เอ่อพอปีสองก็ยังต้องเจอกับ พี่อยู่ใช่ไหม
อืม
<laughs> น่าสงสารจริงๆ <laughs> เออก็ยังเจอความโหดร้ายของเจอยู่
อ่าฮะ
เสร็จแล้วน้องก็จะ คือพอเราชี้แนะให้เขาเห็นว่าอนาคตอ่ะมันแบบสำคัญนะ
อืม
อ่าถ้าคุณจะเอิงเอยกับชีวิตตอนนี้ก็แล้วแต่
อืม เออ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  เก้าหนึ่งถอยห้าเก้าสองถอยหก
เอออ่าแล้วแต่อ่าแต่ว่าเราอ่ะ
อ่า
อยากจะพูดเหลือเกินอยากจะบอกว่า ปีสองเนาะพอเจอกันนะเราบอกทุกคนน่ะออกจากจุดสตาร์ทเท่ากันหมดเลย นึกออกไหม
อืมอืม
อ่ามันเหมือนถูกปรับพื้นมาจากปีหนึ่งแล้ว
อืม
เออไม่ว่าคุณจะความสามารถอะไรยังไงอ่ะคือเรา
อืม
เราเคารพทุกคนนะทุกคนเก่งเท่ากันไม่ว่าจะมหาลัยไหนก็ตาม
อืมหืม อืม
แต่พอมันมาจับวางเรียงกันปุ๊บ พอปีสองใช่ปะ
อืมหืม
ใครจะเดินไกลเดินใกล้อ่ะ ไกลต่างกันแต่ตรงนี้แหละที่จะมาวัดกันละ อืม
การเรียนรู้ของแต่ละคน
ใช่บางคนพัฒนาได้ไกลจังเลยเดินนำไปละปล่อยปล่อยนางเดี๋ยวนางก็มีทางของนางละ
อืม อืมอืมอืม
เออแต่ว่าเราก็จะมาขลุกเป็นห่วงกับกลุ่มที่ แทบไม่เดินเลยแม่เอ้ย <laughs> กลุ่มเนี้ยเป็นห่วงมากกว่า
เดินหน่อยลูกเดินเดินหน่อยลูกอีกนิดนึงอีกนิดนึงลูกอีกนิด
มากๆเออ เดินหน่อยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมลูกข้างหน้าน่ะเห็นไหมอ้าวเดินเดินลืมหรือยังเดินยังไงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะดูว่าข้างหน้าเราต้องการอะไรอย่างที่บอกอย่างที่บอกตั้งแต่ตั้งต้นใช่ปะ
เออเออ เออ เออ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  อ่าฮะ
เอาโอเคเป้าหมายของพี่คือทำยังไงก็ได้ให้นักศึกษาปีสองต้องมีงานที่ดีลง portfolio ให้ได้
อ่า
อ่ะเพราะฉะนั้นพี่จะทำทุกอย่างแก้ทุกเม็ดเพื่อให้น้องอ่ะได้มีงานที่มีคุณภาพลงพอร์ตที่ดีให้ได้นี่คือเป้าหมายของพี่ในหนึ่งปีหนึ่งปีเองนะ
พอ ได้มีพอร์ตที่ดี อืม เออเออ
เออ แล้วพอน้องฟังอ่ะถ้าน้องเขาอินกับเรามันไม่ได้ทำเพื่อเราอ่ะเนอะ
เออ
ทำเพื่อน้องนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
เออถ้าคุณมีงานที่ดี ประตูของคุณที่คุณวาดฝันเอาไว้อ่ะเช่นคุณอยากจะเป็นดีไซเนอร์คุณอาจจะไปเป็นดีครีเอทีฟหรือเออจะร้านอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่มันมันฝังลงไปอยู่แล้ว
อืม อือหือ อืม อืม
มันจะทำให้ทางของคุณมันง่ายขึ้น มันอาจจะมีโอกาสที่มากขึ้น
อืม อือหือ
ถูกปะถ้าคุณตั้งใจนะตั้งแต่วินาทีนี้
อือหือ อือหือ
เออเราอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นคนเคาะว่าเฮ้ยอันนี้ดีไม่ดีแต่เราเป็นแค่โค้ชในการไกด์ว่าจากประสบการณ์เออในการทำงานเจอลูกค้าทุกอย่างอ่ะจะบอกเขาได้ว่าอันเนี้ยลองก็ได้แต่
อืม เออ
ฉันว่าไม่ <laughs> ให้น้องคิดเองทุกอย่างแล้วแต่น้องน้องคิดเองมันอาจจะดีก็ได้มันอาจจะไม่ดีก็ได้อย่างเงี้ยเพราะนั้นน่ะถ้าเขา
เออเออเออ อ่าฮะ
เขาโอเคที่จะจับมือกันแล้วโอเคเป้าหมายฉันคือจะต้องมีงานที่ดีลงพอร์ตนะ
เออ
เขาจะมาถามเราเองว่า หนูอยากจะทำให้มันดีกว่านี้ พี่ไกด์ให้หนูได้ป่ะเออว่าหนูต้องไปดูงานแบบไหนหรอหนูต้องอ่านหนังสือแบบไหนหรอหนูต้องไป museum ไหนหรอ
อืม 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 อืม
อ่ะ มันต้องเห็นก่อนน่ะแล้วเราจะตอบตัวเราเองได้ว่าเราอยากทำอะไรเราต้องเรียนรู้อะไรเราต้องถีบตัวเองขึ้นไปยังไงเราต้องเดินยังไงหรอ
อืม
คนรอบข้างที่อยู่ในมหาวิทยาลัยอ่ะคุณครูอ่ะเขา อ้าแขนแบบพร้อมดันน่ะ ขอเพียงแค่ว่า
อืม มาหาหน่อย
บอกมาสิจ้า แต่ตอนเนี้ยจะไปไหนอะจ๊ะ ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ไง นึกออกไหมอืม
เออเออครูเนี่ยพร้อมเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะแม่ยกอะแม่ยกแม่ดันทุกอย่างที่จะให้เขาไปถึงเป้าหมายที่เขาอยากจะไปขอแค่ให้น้องบอกมาว่าน้องอยากจะไปไหน
ใช
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เมื่อกี้เจอในของพี่โบก็คือว่าพิมกำลังมองว่าถ้าเราไม่ได้เป็นนักเรียนแต่เราเป็นนักเรียนนะโอกาสของการเป็นนักเรียนนะมันจะเจอสิ่งที่พี่โบบอกได้ง่ายขึ้นนะมันจะกระเสือกกระสนมาว่าพี่โบคะอ่านอะไรดีคะพี่โบคะต้องทำไงดีคะพี่โบคะหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ย
่ อืม ซึ่งเขาไม่ต้องเชื่อเราก็ได้นะ
อือหือ
อืม เราบอกน้องตลอดว่า เอ่อ ไม่ต้องเชื่อเรา
อืม
ไปลองทำเอง
อืม
อย่าเชื่อ เพราะเราไม่ใช่คนที่รู้ทุกอย่าง
อืม
นึกออกไหม
อือหือ
เออ ใครก็ได้ที่เขาแบบว่าแฮปปี้ที่จะเชื่อ เออ แล้วก็ทำไปตามนั้นก็ได้ ไม่ต้องเชื่อเรา
อืม
อืม อย่างน้อยแค่ว่า อย่างที่บอกว่าเรามีเป้า เรารู้ว่าเราจะทำอะไร แล้วเราเดินไปยังไง แล้วการเรียนรู้จะเกิดขึ้นเอง
พี่โบคำถามสุดท้ายของวันนี้คือความคาดหวังของไม่ใช่สิอย่าใช้คำว่าความคาดหวังต้องบอกว่าสิ่งที่ในฐานะที่เราเป็นครูเนาะแล้วเราอยากให้เขาไปถึงเป้าหมายอะการเป็นการเปลี่ยนจากนักเรียนเป็นนักเรียนเริ่มต้นง่ายๆเลยอะในมุมมองของพี่โบเริ่มจากอะไรดีเอาเอาแค่นี้เลยเอาแค่ step ง่าย
เปิดใจ เปิดใจที่จะฟังกัน เปิดใจที่จะรับ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น บางทีเราอาจจะฟังน้อยเกินไป แต่เราพูดเยอะเกินไป
ๆอืม
บางทีเราหูดับไปหมดเลยอะ เพราะเราค้านก่อนแล้ว เราอาจจะอคติก่อนแล้ว
อืม
ซึ่งอคติอะ มันลดลงยากมากเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราลดความอคติในใจลงได้
อืม
ใจเราจะเปิด พอใจเราเปิด
อืม
หูเราเปิด ตาเราเปิด เราฟังมากขึ้น
สมองสมองเราก็เปิด
เออ เราฟังมากขึ้น เออถึงแม้ว่าสมมุตินะ
อืม
เออ เราอาจจะเกลียดครูคนเนี้ย
อืม
เออ พูดไปเถอะ ฉันไม่ฟังหรอก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามันจะเป็นประโยชน์กับเราสักนิดอะ
อืมอืม
เออ
อืม
ก็เก็บไปก็ได้ มันมันก็ไม่ได้เสียหายนึกออกไหม
อืม
อืม เพราะนั้นน่ะ สำหรับเรานะ เปิดใจก่อน ฟังก่อน เออ อย่าเพิ่ง ไม่ อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
ฟังก่อน ใจเย็นๆ ค่อยๆฟังก่อน
อืม
อืม ว่าเขาพูดอะไร เหตุผลคืออะไร แล้วเรามาวิเคราะห์ในใจเราอีกทีนึงว่า
อืม
มันสมเหตุสมผลไหม เออแล้วค่อยตัดสินลองทำดูก่อนแล้วค่อยตัดสินก็ได้
อืม อืม
อืม
ดีค่ะพี่โบดังนั้นจากนักเรียนเป็นนักเรียนเริ่มต้นง่ายๆแค่เปิดใจก่อนเดี๋ยวที่เหลือมันจะค่อยๆทยอยเปิดเองและเมื่อที่เหลือทยอยเปิดเองน้องจะเห็นเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้น
อือฮึ
แล้วคุณก็จะกลายเป็นนักเรียนอย่างอัตโนมั
ใช่แล้วค่ะ
ติ วันนี้ขอบคุณพี่โบนะคะ
ขอบคุณมากๆเหมือนกันนะคะ
สวัสดีค่ะพี่โบ
สวัสดีค่ะ
สำหรับบทสนทนาในวันนี้กับพี่โบนะคะ เราเห็นใจความสำคัญของการค้นหาความเป็นนักเรียนที่หายไปอะค่ะ ยังไงพิมก็เชื่อว่าการเป็นนักเรียนมัน มันไม่ได้เพิ่งมีหรอก มันมีมาตั้งแต่เกิดเลย คำถามคือมันหายไปจากอะไร ทำไมเรายิ่งโตขึ้น การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆของเรามัน กลับน้อยลง สิ่งที่พี่โบบอกกับเราวันนี้ก็คือ ข้อแรกเลยน่าสนใจมากคือการปรับมุมมอง เพราะการปรับมุมมองมันทำให้ ให้เราอาจจะเห็นความเป็นไปได้ ในการเรียนรู้ใหม่ๆกับเรื่องใหม่ๆได้มากขึ้น ข้อที่สองเลยสำคัญที่สุดเลยค่ะ คือเป้าหมาย ว่าเป้าหมายที่คุณกำลังจะไปเนี่ยอยากไปแบบไหน อยากไปอย่างไร แล้วเป้าหมายนั้นมันอาจจะ อยู่ไกลหรืออยู่ใกล้หรือเป็นแค่เป้าหมายสั้นๆแค่ช่วงวันนี้แต่มันทำให้เรารู้ว่าเราจะทำมันไปเพื่ออะไร ดังนั้นคือถ้าเรากลับมารีเช็คความเป็นนักเรียนในตัวเองอะค่ะ สิ่งที่พี่โบพูดชัดเจนอีกเหมือนกัน สำคัญที่สุดก็คือการรับฟัง เรา พูดอาจจะมากกว่าที่เรารับฟังคนอื่นด้วยซ้ำ ดังนั้นคือการรับฟังคนอื่นบ้าง แล้วรับฟังเสียงของตัวเองด้วย ว่าจริงๆแล้วเราต้องการไปไหน แล้วปรับมุมมองไปพร้อมกับการรับฟัง มันจะทำให้การเรียนรู้ไม่ได้อยู่แค่วันนี้อะค่ะ แต่การเรียนรู้นั้นมันอาจจะอยู่ไปตลอดทั้งช่วงชีวิตของคุณเลยก็ได้ เจ้าคิดเจ้าแคส รายการที่จะมาสำรวจความคิดวันละนิดให้คุณฟัง